ไข่โผล่มาเนี่ย กล่องใหญ่
ตอนนี้แม่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เออ ปลา
ต้มปลา
ตัวมันเริ่มเลย
โอ้โห สุดยอดเลย
สองตัว
ปลาอันนี้ปลาแล้วแม่
ปลาตะเพียนเป็นมีไข่
ปลาตะเพียน
ท้องมันใหญ่แล้วมีไข่ มีแต่ไข่เต็มท้องเลย
ไม่ใช่ คุณพ่อมาครับคุณพ่อ นี่คุณพ่อครับคุณพ่อ ปลา
เพียน
นี่ปลาตะเพียนตัวบิ๊ก
ฮะ
ปลาตะเพียนตัวใหญ่
ตัวเท่าแม่เลย
เนี่ยตัวแม่
เท่าแม่ จ้า แล้วใส่ไข่
ใช่
เออมาเอามาทำต่อ
คุณแม่อายครับคุณแม่อาย
ตัวใหญ่มันผิดเนี่ย
ไปทางนี้ดีกว่า พี่ชาย พี่ปอครับ
ครับ สาววะ
สวัสดี ปีใหม่ไทย
ครับโอ้ยเราสปอตไลท์ไม่แย่งตากัน
อันนี้น้องชาย ไม่
มีหยังบ่ล่ะ
ชนแก้วเหรอ
มีหยังบ่ล่ะ
เฮ้ย โอ้ยหนูว่าผู้สาว
ไม่ผมถ่ายวิดีโอผมจะเอาลง YouTube
อ๋อ ยังจะเอาล้านไลค์อีกเหรอ
ครับครับ
ครับครับเอามา
ไปดู มือกลองนะครับ นี่ ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย
เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริง
เฮ้ย นี่นักร้องครับ
ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปดี ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามี
อันนี้บรรยากาศแบบบ้านๆครับบ้านๆบ้านๆบ้านๆฮะ
ที่เธอไม่
อ๋อหมูจุ่มครับหมูจุ่ม หมูจุ่มสำเร็จรูป ครับ โอเคแล้ว อะไรไหมครับ
ไปถาม คนเสือเท่า
อ๋อต้องไปถาม
อย่ามี อะไรให้เสียใจ
อันนี้ทำอะไรครับ
ส่วนตัวฉันจะ
ส้มตำ
ว่าเคยร้องไห้
อันนี้ตำเองหรือซื้อมา
ทำเอง
ตำเอง ตำเองทำไมใส่ถุงมาครับ
ผมมา
รับ รูด เนี่ยรับเลย
โอ้ยบอกเลย
เดี๋ยวบอกว่าถ่ายวิดีโออยู่ อันนี้ตำเองใช่ไหมครับตำเองใส่ถุงไว้ ตำตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมครับ
ทำเดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ อาจารย์นกอาจารย์นก น้องชายน้องชายน้องชาย มาดูปลาครับดูปลา
น่าจะมาไปเนาะ ปลาตัวเบ้อเลย
นี่ครับปลา
ปลาตะเพียนใหญ่
ปลาตะเพียนใหญ่นะครับแบบ
เออ
อันนี้เป็นธรรมชาติ
ลมพัดข้าวดอกหัวใจอ้ายรอคอยข่าว
ยัง
นี่
เออมันหลายคน
ว่าผู้สาวที่เคยบอก
อย่างเฟี้ยวครับ
สามครอบครัวนี่แหละ
กันปีก่อน
ครอบครัวโน้ตครอบครัว
ว่าสิคือ
ขุม
อันนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้
มา
ปลาตะเพียนบักใหญ่เลย
ขับรถเอง
ฟังเขาเนื้อน้องเป็นตาปากคนเพียงงามใจเคยตาปรับเปลี่ยนตา
มาดูมือกลองมือกลองนี่มือกลอง นี่มือกลอง
เสริมความงามตามแฟชั่นตาหวานหวานแถวคิ้วคิ้วจมูกเสริมตกแต่งคิ้วมือ10
โย่ เห็นไหมดูมือกลอง
นิ้วเจ้าใส่แหวนนับเครื่องเสียยิ้มแป้นมือเข็มแหวนเข็มเพ่งดำเคยสัญญาแสนคำผู้หายจอย
ร้อนร้อนนะมือกลองมือกลองครับธรรมชาติ ยอด
อะไร
ตั้งแต่
ทำไร
นาน ตั้งแต่เข้าอยู่บ้านเบาหวาน
อ๋อเชิญแก้วเชิญแก้วครับเชิญแก้ว
ใจเบาน้ำหัวลมพัดเจ้ากลางหัวเขากองสลอ
อันนี้น้องชายสุดหล่อเชิญแก้ว
น้ำแก่หน้าที่เขา
มาทวัดต้องมาหาคนนี้เลย พี่ปอ หมดแก้วชน
อยู่มองเห็นปลาซิว
ตอนนี้เราอยู่ภัตตาคารบ้าน
ยาแล้วแดดเผา ตั้ง
ภัตตาคาร
ให้โดนขาด้วยความเหงา
ภัตตาคารอะไรครับ
พอถูกผู้สาวแฟนเก่าเพิ่นตัดตอน
ภัตตาคารจอมพล
วอนสายลมทวงสัญญาปากคอน
จอมพลครับ ดู
แสงนีออนเฝ้ากับคอยเดินนาง
ส้มตำ อย่างเด็ด ดูปลาครับดูปลาครับ
แสงนีออนเฝ้า
เฮ้ยสุดยอด
เดิ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
นาง
ดูปลาครับ
โอ้ ปลาไข่ ปลาไข่นี่แปลว่าเป็นปลาตัวผู้ใช่ไหมครับพ่อ
บ่เดี๋ยว ผมเสียวลงยูทูบไหม แบบอาหารบ้านๆ
โอ้ย หมดสกัดเลย
โอ้ลงแล้วเลย <laughs> นี่ครับอาหารบ้าน
ต้อง ให้เชฟครับต้องให้เชฟครับ
ๆเชฟ
บรรยายครับ
นี่คุณพ่อครับ
อร่อยอร่อย
อันนี้ทำเองไหมครับนี่
ทำเอง
ปลามาอย่างไหนครับป
ทำเอง
ลาทำเองไม่ได้ครับปลาโอ้ย
ทำปิ้งเอง
อ๋อย่างเอง
อืม
แบบบ่อใครครับบ่อเองคนเอง
อร่อย บ่
นี่ให้ดูกันจริงครับ
กินก้างกินไม่ได้
ยังไม่ได้
ต้องทิ้ง มันยำไม่แหลก
เดี๋ยวลองเอามาแบบ เห็นมีส้มตำไหมครับส้มตำนี่ เอาแบบ โบโบกับส้มตำเลย
ไอ้บ่อยากเสียสา
นี่ครับ
ยตา
พ่อจะกินครับ พ่อกินกับส้มตำครับนี่ส้มตำครับ
ส้มตำ
ครับ ส้มตำ เห็นไหมครับอร่อยไหมครับพ่อ
เคยสัญญา
สุดยอด เอาปลามานิดนึงมากินกับส้มตำครับคำใหญ่ๆเลย
บ่พอ
นี่ครับมาแล้วครับ
ไข่
นี่นะครับไข่ครับ
นี่ไข่
ไข่ครับ ดูพ่อเอากับส้มตำกันนี่ตามด้วยส้มตำ ส้มตำนี่แบบบ้านๆใช่ไหมครับ
ไข่ปลาแดก
ปลาแดกบ้านๆบ้านๆเฮาล่ะพ่อเอ็ดเด้ นี่สุดยอดพ่อไปแล้วขอบคุณพ่อขอบคุณมากครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ไม่อยากให้เธอ
นี่ปลาอะไร
ขาวครับ
ร้อง
ฮะ
ไม่อยากให้
ปลาขาว
ปลาขาว
เธอเจ็บ
เห็นไหมสีขาว
ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมาก
โอ้สุดยอดเลยพี่สีขาว วิธีการกินกินยังไงครับวิธีการกิน
ตักเข้าปากครับ
ไปเสียเวลา
สุดยอดครับวิธีการกินจากเข้าปาก
หนังกลางมันคือตะแย่งมันเสียว
นี่ครับ
ช้า
วิธีการกิน
แล้วก็
ต้องมีปลา ปึ๊บนี่
ฝืนทนไปเสียเวลา
เห็นส้มตำไหมครับส้มตำ นี่ส้มตำ
เปล่า
โอ้โหสุดยอด นี่
เจ็บเพียงครั้ง
พี่กินเลยครับพี่
ทิ้งฉันไป
กินเลย
เผ็ดครับกินเผ็ดไม่ได้
พี่กินเลยครับ
ส่วนตัวฉันยอม
งั้น ผมขอแบบ
การเลยครับ
ทรมาน
ผมขอแบบเสียสละ
เพราะตัว
ให้ผมกินเอง
ฉันเอง
ครับผมครับ
ไม่อาจเป็น อย่างใจเธอ
โอ้โหครับท่าทางจะอร่อยนะครับ
ต้องกา ร
เหงื่อเริ่มออกแล้วครับผม
ช่วยประสานงานจน แปล
เริ่มแล้วครับ
ไม่อยากให้เธอ ร้องไม่อยากให้เธอ
วันนี้เรามาดูดนตรีสดนะครับดนตรีสด
ไม่อยาก ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า
นี่นักร้องนักร้อง นักร้องนักร้อง
ช้า หรือเร็วก็ปวดร้า
เดี๋ยวจะเชิญมาเข้าวงเดี๋ยวเชิญมาเข้าวงครับ
ว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า
นี่ใครเนี่ยใครเนี่ย ใครอ่ะ
เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งกันไปดีกว่า
สิกลับมาบ่
อันนี้เที่ยวสงกรานต์ร้อยเอ็ดครับ ดูพ่อกินโคตรอร่อยเลย
มาเนี่ยมานั่งกินเนี่ย
เสียเวลาเปล่า
ดูดิครับ
ก็ปวด
เอาเต็มคำช้าๆดิครับเต็มคำช้าๆส้มตำ
ฝืนทนไปเสียเวลา
ตัก ตัก ใส่ปากช้าๆมันอร่อยแค่ไหน
เปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว
นี่ครับนี่ครับ
ทิ้งกันไปดีกว่า
โอ้โห อะไรไหมครับพ่อ
ส่วนตัวฉันยอม
ไข่ปลา
อันนี้ไข่ปลานะครับไข่ปลา
ส่วนตัวฉันยอม
ไข่ปลา นี่ครับ สุดยอดไหมครับโอ้โห อาหารบ้านเราสุดยอดทั้งนั้น เมื่อกี้พ่อกินเมื่อกี้สุดยอดไหมครับ ตบด้วยเบียร์
น้ำตา แล้ว
ถ้าเกิด
กันได้ไหม
แขกจะมาอย่างเงี้ย
ฉันเป็นใคร
ต้อนรับไหมครับต้อนรับไหม
เธอลืมไป
ต้อนรับ
มาเลยสาวๆยิ่งชอบ
รีสอร์ทอยู่ใกล้
ยังไงก็รัก
รีสอร์ทอยู่ใกล้ไหมครับรีสอร์ท
รีสอร์ทใกล้ๆคือดัก
ใกล้ๆครับรีสอร์ท
เคยทอดทิ้ง
นี่ครับเจ้าของรีสอร์ท
นี่รีสอร์ทรีสอร์ท
ครับ
ถึงเวลา
รีสอร์ทอยู่ใกล้ๆครับ นี่มาสนุกกันกับ นี่วงนี้ได้เลยครับ
มันเจ็บแค่ไหน
กลัวร้อนก็ไปนอนรีสอร์ทครับ ครับ
แต่จะคอยมา
นี่ครับ
ดูแล
ปลาเนื้อแน่น
แทนใคร
ๆนี่ครับส้มตำ นี่ครับใส่ปากโอ้โห สุดยอดไหมครับ
แต่ฉันรู้
สุดยอดสุดยอด
มีแต่เขา
อีสานบ้านเรา
แต่ฉันขอ
แนะนำนะครับแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
คิมครับ
แนะนำครับมาที่นี่มายังไง
ก็แยกศูนย์วิทย์นะครับ เลี้ยวขวามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างเทศบาลครับขี่มาประมาณ100 เมตรครับจะเป็นเจอบ้านโรเนสครับ โรเนสซาว
เอาถ้าเกิดมาจากกรุงเทพล่ะ
ขึ้นเครื่องบินมา
โอ้เครื่องบินเขาไม่ขับแล้ว
ครับ ขึ้นเครื่องบินมา101ครับแล้วขี่มาวัดบุรีครับ6 กิโล
อาหารนี่สุดยอดเลยไหมครับ
สุดยอดครับ
ดูอาหารสุดยอดปลา
ครับมีแกงยอดพร้าวนะครับ
แกงยอดพร้าว
มีไข่มดแดง
ไข่มดแดงโอ้โหส้มตำ
สูงทั้งนั้นเลยนะครับ
ส้มตำไข่มดแดง สุดยอด อาหารว่างอาหารว่าง อาหารว่างก็มีครับ
เวลาที่เธออ่อนแอ
นี่สุดยอดเลยบรรยากาศ
จะคอยมาช่วย
บรรยากาศบ้านทุ่งครับ
ไม่ได้
มือกลองนี่กลอง นักร้อง อันนี้สั่งตรงจาก อาตมานะครับ ครับ สุดยอดเลย
แต่ฉันขอ
ลองไม่ตีครับลองไม่ตีดิ ไม่ต้องตีดิเอ้าไม่ตีก็มีเสียงครับ อันนี้สาวหรือว่ายังไงครับสาว บ้านเฮา อีสานบ้านเฮากินปิ้งปลาก็ตำบักหุ่ง โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า